Not to me สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เข้าสู่เดือนตุลาคมแล้ว แล้วตูก็จะไม่พลาดกับเทศกาลฮาโลวีน
I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah. I get some bands and I get some bands and my little baby, yeah.
เริ่มลุคแรกนะคะ เป็นลุคแบบว่าตูนชอบมากๆเลยปีนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าตูนจัดธีมมาให้คุณผู้ชมสำหรับคนที่ชอบอนิเมะมากๆนะคะ แล้วปีนี้เป็นปีที่แบบอนิเมะแบบบูมมากดิฉันภูมิใจนำเสนอกับลุคของวันพี
ทาซาน
ซวันพีซวันพีซวันพีซที่แปลว่าโจรสลัดนะคะ ไม่ใช่วันพีซที่เป็นชุดว่ายน้ำ <laughs> ก็ลุคแรกนะคะเราจะแต่งเป็นลูฟี่ค่ะ แต่ว่าด้วยความลุคของอนิเมะทั้งหมดเนี่ยมันมีความคอสเพลย์เนาะก็มันจะง่ายไปนิดนึงตูนเลยจะทำให้คอสเพลย์เนี่ยอยู่ใน feel แบบ badass Instagram นิดนึง เป็นแบบว่า makeup แบบ full makeup เพื่อแบบว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยอยากได้ลุคแบบกลิ่นอายอนิเมะแต่ว่าแต่งหน้าแบบว่า realness ใช้ชีวิตจริงได้ แต่เป็นใช้ชีวิตจริงแบบกึ่ง drag งงไหมมันเริ่มซับซ้อน complicate อะไรไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องของวันพีชไปด้วยเนาะต่างๆ จริงๆตัวจะแต่งทั้งหมด 7 ลุคนะคะ ก็คือตัวหลักของในเรื่องเลย จริงๆวันพีชเนี่ยเป็นการ์ตูนในตำนานที่แบบว่าอยู่คู่กับคนไทยและคนทั่วโลกอะมายาวนานนะ มันมีมากกว่าแบบไม่รู้ว่าตอนนี้มีกี่ตอนแล้ววะ 2,000 3,000 ทางเราเนี่ยเป็นแฟนคลับนามิกับแบบว่ายายโรบินมาก เพราะว่าเราเป็นแบบสายผู้หญิงเนาะ
แต่มึงคืออะไรมิสเตอร์ทรีค่ะ
วันนี้ได้ลองกลับมาใช้ primer ของ Yves Saint ตัวนี้นะคะ ซึ่งเนียนมากเลยอะแบบไม่ได้ใช้นานมากเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช้ primer ที่แบบไม่ค่อยปกปิดรูขุมขนเท่าไหร่ ขอสเปรย์นิดนึงรู้สึกว่าหน้ามันเหนื่อยมากเลยจากเมื่อคืน อุ๊ยเราต้องลบคิ้วก่อนเพราะว่าคิ้วของลูฟี่เนี่ยมันมีความเป็นเส้นเดียวแล้วก็เล็กแต่ว่าเราจะไม่ได้ทำเส้นเล็กขนาดนั้น เราอาจจะแบบเฉียงขึ้นแบบไม่หักนะคะ แต่ว่าจะเล็กกว่านี้นิดนึงตูจะลบแค่ข้างหลัง ใช้กาวนี่แหละจบ อ่ะเดี๋ยวเรามาลงรองพื้นเลยด้วยคีย์เบอร์ 4 และเบอร์ 2 นะคะ ผสมกัน เฮ้ยวันนี้ sponge ของเราทำการชุบน้ำล้างใหม่ด้วยผู้ช่วยคุณต้นนะฮะ ดีใจนะเนี่ย อุ้ยหรือว่าเราแต่งตาก่อนมาแล้วค่อยแบบ
แต่ตามันเป็นสีอย่างนี้มันไม่ตกมาอยู่แล้วนี่
กูมันเละอะมันต้องคมเราแต่งตาก่อนดีกว่า แล้วค่อยลงรองพื้นจบ แต่งตาก่อนแล้วค่อยลงรองพื้นบล็อกตาวันนี้นะคะเดี๋ยวตูนจะทำเป็นสีขาวเพราะว่าในการ์ตูนเนี่ยตาของลูฟี่มันเป็นความแบบขาวอย่างนี้แล้วก็มีจุดสีดำตรงกลางเราก็จะทำเป็นสีขาวอย่างนี้ใหญ่ๆเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเก็บกรอบด้วยอายไลเนอร์สีดำนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใช้เป็นอะไรบางๆอ่ะเขียนไว้ก่อนให้เป็นลายอาทิเช่นตัวบาวเบรดอันนี้นะคะเพราะว่าอายไลเนอร์มันจางๆดีจุนชอบก็วาดเป็นทรงไป จริงๆต้องลงคอนซีลเลอร์ที่ตามนะโอ้ยวันนี้ดูเป็นแบบเหมือนคนโง่บอกไม่ถูกเดี๋ยวลงคอนซีลเลอร์ก่อน เทศกาลสุดโปรดนะคะก็ของตูนเนี่ยคือฮาโลวีนเลยอย่างแท้จริงปีที่แล้วตูนจัดลุคไปทั้งหมดเกือบ10นะกับลุค Fairy Tail นะคะโอ้ยมีหลายตัวมากบางตัวก็แต่งถึงบางตัวก็เอาให้ลูกช่วยว่ากันไปแล้วแต่ feel แต่ว่ามันเป็นแบบความประสงค์อยู่แล้วที่เราจะทำปีนี้จะทำให้เต็มที่นะคะสุดความสามารถไปเลยอ๋อยังเห็นอยู่ยังพอเห็นลาย ลงสีขาวเลยเดี๋ยวจะลงสีขาวด้วยตัว Makeup Forever อันนี้นะคะขอตักออกมานิดนึงจริงๆตูนมี palette อันเนี้ยแบบดีๆหลายอันมากเลยอะแต่อีพี่นัทขโมยอีโจรป่าเดี๋ยวตัวนี้มันจะมีความเป็น creamy นะคะเราก็ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยทับด้วย Eye Shadow อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวระหว่างแต่งนะคะเราก็จะพูดถึงเรื่องของแบบทำความรู้จักของลูฟี่เผื่อน้องๆบางคนเนี่ยที่ไม่ได้ติดตามการ์ตูนเรื่องวันพีซตูก็จะเล่าคร่าวๆก่อนว่ามันเป็นยังไงคือยายลูฟี่เนี่ยนางชื่อว่ามังกี้ดิลูฟี่ซึ่งเกิดที่อิสลูเขามีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่มากซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยลูฟี่อ่ะเผลอไปกินผลปีศาจที่เรียกว่าโกมุโกมุนะคะร่างกายนางอ่ะก็เลยสามารถยืดหยุ่นได้แต่ว่ามันจะมีข้อเสียเว้ยคือแบบไม่สามารถว่ายน้ำได้เพราะแบบมันเป็นยางคือยายลูฟี่เนี่ยนางเป็นตัวหลักนางก็ตอนแรกนางก็จะแบบเดินทางคนเดียวแล้วก็ไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยคือนางเป็นคนจิตใจดีว่างั้นแหละแล้วก็ได้ไปเจอเพื่อนเป็นแก๊งๆใหญ่ๆก็เลยเป็นเรื่องราวของการเดินทางของโจรสลัดคือนางก็จะหาเงินจากการแบบว่าล่าค่าหัวของโจรสลัดคนอื่นๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ที่แบบคนที่นางจับไปอ่ะคือคนไม่ดีตูนรู้สึกว่าลูฟี่เป็นผู้ชายที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆเขาแบบสู้สุดใจไม่ว่าเขาจะเหนื่อยขนาดไหนนะต่อให้เขาแบบว่าอยู่ไกลแสนไกลเขาก็จะช่วยเพื่อนเขาเป็นคนรักเพื่อนนะจริงๆถ้าใครมีข้อมูลอะไรมากกว่านี้ก็คอมเมนต์มากันได้นะคะเพราะดิฉันก็ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้สักเท่าไหร่แต่พูดถึงปีเนี้ยเขาเพิ่งประกาศนะว่าวันพีชจะมีตอนจบแล้วไม่ชัวร์แต่ว่ามีตอนจบแล้วถึงเวลาแล้วเนาะ
ให้มันจบที่รุ่นเรา
เกลียดคำนี้วะจบที่รุ่นเรา
วันพีซโคนันอะไรอย่างเงี้ยโดเรมอน
แกตาขาวเนาะ พอเรารู้สึกว่ามันเกินเนี่ยเราก็จะง่ายหน่อยเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงผิวใช่ไหมเราก็ใช้ cotton bud อะไรเก็บๆได้เลย จริงๆจะบอกว่าฮาโลวีนอะเราไม่จำเป็นต้องแต่งผีเสมอไปนะคะเราแต่งเป็นการ์ตูนคอสเพลย์หนังอะไรก็ได้โอเคหลังจากนั้นนะคะใช้เป็นอายแชโดว์สีขาวเนี่ยมากดทับลงไปใช้เป็นการกดนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าป้ายไปเลยเนี่ยเดี๋ยวอีตัวครีมมันหลุดว่าก็ว่าขาวนะ เราจะเพิ่มเติมนะคะให้มันมีความกระเลยเข้าไปนิดนึงด้วยความเพิ่มกากเพชรนะคะตรงหัวตานิดนึงนะคะจะใช้สีนี้เลยประมาณนี้ อ่ะเสร็จแล้ว อะไรต่ออ่ะเดี๋ยวใช้เวลาอีกสักประมาณ5 ชั่วโมงนะคะในการวาด liner ทุกคน
อุ้ยเหมือนจริงๆอันเนี้ย
เหมือนอะไร
พญาวานอน
พบแล้วพญาวานอนมีจริงหรือจกตา
แล้วมึงเคยเจอไหม
ไม่เคยเจอพญาวานอนแต่กูไปที่นาบอยก็กูไงพญาวานอน ได้เลยเนาะ
ได้มันไม่มีใครดูใกล้ขนาดนั้นเลยมึง
ได้เลยเนาะทุกคน ใต้ตาสีแดงคือเราใช้ใต้ตาสีแดงเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมลูฟี่เจ็บ
ไม่อันนี้ยิ่งเหมือนอย่างเลยพญาวานอน
ไม่จบนะ วันนี้ตูนใช้ขนตาแบรนด์ขนตานะคะ S03 นะฮะ รุ่นมันจะเป็นประมาณแบบนี้เลยแบบซี่แบบช่อๆ แล้วก็วิ่งจากเล็กไปหาใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ขนตาโปรดของตูนเลยนะกูรู้สึกว่ามันใช้ได้เยอะมากเพราะมันทนมากอะถ้าอยากใช้นานๆนะคะ ก็คือบางคนนะเขาจะมีนิสัยแบบพอวางขนตาปุ๊บปัดมาคาร่าต่อน้องตูนจะไม่ทำอย่างนั้นเพราะว่ามันจะทำให้ตัวทรงของขนตาเนี่ยเป็นก้อนแล้วไม่สวยในระยะยาวนะ ลงผิวค่ะ ใช้ชีเบอร์ 4 และเบอร์ 2 นะ เมื่อกี้เราลง primer ไว้รอแล้วผสมเพราะว่าสีผิวกูสว่างขึ้น อ่ะในส่วนของลิปนะคะ สุดท้ายละตูจะใช้ Kylie Gloss นะคะ อันนี้สีแบบนานมาก ขำตัวเองอะ
ทำไอ้เหี้ย
ทุกคนค่ะ มันเหมือนผู้ชายที่แต่งตัวล้อกระเทยอะ มันก็เกือบถึงนะไม่รู้มันขาดอะไร
ไม่ต้องยืนก่อน
ยืนเลยเหรออายเขา
ไม่เห็นให้ครบ
คอเสร็จไม่ได้เลย โอเคโอเคทุกคนก็วันนี้คง enjoy นะคะ เอาเป็นว่าลุคนี้ตูนชอบนะ ชอบตรงที่ว่าตาเนี่ยมันแบบใหม่ ปากแบบใหม่อะไรเหมือนเดิม มันจะผู้ชายหรือเปล่า หรือมันจะผู้หญิง
หรือมันจะคอสเพย์
เออมันยังไง
หรือมันจะ
อ่ะเป็นกำลังใจให้ตูนนะคะ รอดูตัวอื่นๆด้วย หวังว่าตัวผู้หญิงคงจะทำได้ดีกว่านี้ ก็ถือว่าเป็นลูฟี่ในอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ต้องยอมรับกันให้ได้เนาะ ใครชอบลุคนี้นะคะ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ตูนด้วยนะคะสำหรับคนที่มาใหม่ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ love you.